สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือนประจำวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้ไปกันที่บอลเต็งทำเงิน 2 ตัวเน้นๆ คู่ที่ 1 เราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างสเปอร์พบกับฟูแลมนะครับเตะเวลา 3 ทุ่มตรงของคืนนี้นะครับ
ไม่กลุ่มกู
เจ้าบ้านสเปอร์ผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เกมในลีกลงเล่นมา 5 นัดพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะ 3 และเสมอ 2 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนฟูแลมผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ ยัง ไม่ดีเลยทีเดียว ลงเล่นมา 5 นัด ในลีกเป็นการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 แต่เกมนี้ฟูแลมเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ และถ้าเทียบกันดู จาก ทั้งเรื่องของฟอร์มภาพรวม กับ เกมในลีกและช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมา และศักยภาพทีมที่ ภาพรวมของทั้งสองทีมนี้กันดู ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ ที่ถือว่ายังดูเหนือกว่าและแกร่งกว่า ทีมนี้ผมเลือกเชียร์ไปที่ไก่เดือยทองสเปอร์นะครับ เราไปกันที่ คู่ที่ 2 เราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับแมนซิตี้
เข้ากลุ่มไม่ได้
เตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งของคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแปะ มาอย่างต่อเนื่อง เพราะเกมในลีกลงเล่นมาแล้ว 5 นัด เป็นการชนะ 1 และแพ้ถึง 4 เกม เลยทีเดียว
เรียนไปแล้ว
และ
ก็ถึงแล้ว
ยังเป็นการแพ้รวดในลีก เป็นเกมนัดที่ 3 ติดต่อกัน
ยังเลยนะถึงเสียงเลิกบ่น
ขณะที่ทีมเยือนแมนซิตี้ผลงานโดยภาพรวม ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ ตามมาตรฐานชื่อชั้นและศักยภาพทีม เพราะลงเล่นมาแล้ว 5 นัดเป็นการ ชนะรวด 4 นัด เสมอ 1 เกมด้วยกัน และเกมนี้แมนซิตี้พวกเขาเอง จะต้องบุกมาเจอ กับทีมเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์ม ภาพรวมกับเกมในลีกในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมานั้น
เชิญกูเข้าก็ได้กลุ่มนี้
ก็ต้องบอกว่า ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ ยังดูแกร่งกว่าและดูเหนือกว่า เกมนี้ผมเรียกเชียร์ไปที่ เรือใบสีฟ้า แมนซิตี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ ก่อนจากกันวันนี้ผมมีเว็บดีๆค่าน้ำสวยๆมาฝากกันนะครับ เว็บ UFALIVE24HR มีโปรโมชั่นสเต็ปตายรับคืน 50 เท่า สเต็ปเข้ารับเพิ่ม 5,000 บาท และยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายอยู่ในกลุ่มทีเด็ดบอลนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ